ขนลุกพี่น้องสำหรับมื้อวานนี้ทางด้านบอสโจยมนินทร์น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงบางส่วนนะคะแล้วก็ทางทีมงานผู้บริหารศิลปินจากหลากหลายคณะพี่น้อง มื้อวานนี้ได้มาร่วมพิธีบวงสรวงสำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อสำหรับหนังเรื่องคายอ้อ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็พากันว่าแค่ได้ยินแค่ชื่อนี่ก็ขนลุกแล้วนะคะแล้วก็สำหรับหนังเรื่องนี้พี่น้องนะคะหลายคนก็พากันว่า รายได้ที่จะเข้ามานะคะ ห้าร้อยล้านนี้บ่อยู่พะนะพี่น้องหลายคนก็พากันว่า สิเป็นคือคำเว้าที่อุ๋งอิ๋งเคยได้เว้านะคะว่าลาสิพาพ่อโจจับเงินพันล้านนะคะแล้วหลายคนก็พากันว่าเชื่อว่าสิเกิดขึ้นกับหนังเรื่องนี้สิเป็นจังใดเราต้องมารอติดตามนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้พี่น้องได้มีการนำเอาศิลปินที่มาแรงนะคะบ่ว่าสิเป็นทางด้านบอสนกพงศกร ทางด้านน้องอาอายสกุณาพรทางด้าน ออฟสุรพลนะคะทางด้านเบลนิพาดานะคะแล้วก็อีกหลากหลายคนมาร่วมเล่นในภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้สิถูกฉายออกไปในเดือนพฤศจิกายนพี่น้องกะ เป็นช่วงที่ชาวอีสานนะคะเป็นช่วงที่เกี่ยวข้าวแล้วคุณละพี่น้องในเดือนพฤศจิกายนนะคะนั่นละพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็พากันว่าคอยอยากสิเบิ่งอยากสิเห็นแล้วนะคะมื้อวานนี้ในวันที่สิบหกนะคะก็ถือว่าเป็นมื้อสันวันดีนะคะบอสโจก็บอกว่าคนที่สิมาบวงสรวงให้ใส่ชุดสีขาวเด้อพี่น้องนะคะตามที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนได้เห็นนะคะก็พากันว่าถือว่าเป็นภาพที่อยากเห็นนะคะอยากเห็นมาโดนแล้วละนะคะนี่ละเหมือนเป็นการได้นี่ละรวมเอาศิลปินมาเว้ามาจากันมาพอนาพูดคุยกันนะคะถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่เลยวันเถาะนะคะนั่นละพี่น้องนะคะสำหรับ คลิปนี้นะคะ บอกไว้เลยว่าขนลุกนะคะจำได้บ่พี่น้องสำหรับทางด้านหลวงตานุเซอ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็คือสิจำเพิ่นได้ดีนะคะสำหรับในมื้อวานนี้เพิ่นกะได้มาร่วมพิธีบวงสรวงสำหรับหนังเรื่องนี้นำ และกะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องคือว่ากิริยามารยาทอ่อนน้อมถ่อมตนมากๆเป็นจังไดหลังจากที่ได้เห็นทางด้านหลวงตานุน้องอุ๋งอิ๋งกะนางลงพี่น้องนางลงก็คือว่าแบบ เป็นเป็นนิสัยที่เอิ่นว่าน่ารักแห้งนะคะเป็นนิสัยที่เอิ่นว่ารู้ได้เลยว่าพ่อแม่สอนมาดีนะคะวางสั่งกันไปพี่น้องสำหรับทางด้านหลวงตานุเพิ่นได้เว้ากับอุ๋งอิ๋งเพิ่นได้ให้โอวาทน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้หลายคนต้องพากันขนลุกอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปฟังคลิปคลิปนี้นะคะว่าทางด้านหลวงตานุได้ให้โอวาทน้องอุ๋งอิ๋งว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
คนย่องหลายคนบ้านข่อยย่องเลา ว่า มีโจมีหน่อยสอนลูกดี ยังนอบน้อมน้อมเพิ่นก็ได้ว่าผู้ผู้สอนก็ดี คนเขาว่าบ้านไผเว้ากันนี่เป็นแฟนกับ เล่าก็จังนอบน้อม เวลาเขาหาผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเขาหาพระ เวลารักษาไปเด้อ ของดีของน้องนั่นล่ะเด้อเออ มันบ่แม่นแนวบังเอิญดอกมันมีตั้งแต่เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ตั้งแต่ ภพที่แล้วชาติที่แล้วเฮาได้ดูแลกันมาเป็นเป็นไปนี่เห็นบ่ก็ยังเทพเจ้า ยกบนเพิ่นประทานให้เฮานี้
นั่นล่ะค่ะพี่น้องสำหรับทางด้านหลวงตานุเพิ่นกะได้ให้โอวาทน้องอุ๋งอิ๋งนะคะว่าน้องนี่ถือว่าเป็นคนที่นอบน้อมอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะนี่ละพ่อโจกับแม่หน่อยสอนมาดีพันนะพี่น้องรักษาความอ่อนน้อมแบบนี้ไว้ต่อไปเด้อนะคะแล้วก็บ่เท่านั้นพี่น้องเพิ่นก็ยังได้พูดถึงทางด้านพี่หมอนอิงนะคะเพิ่นก็ว่าสำหรับพี่หมอนอิงนะคะก็ให้ดูแลอุ๋งอิ๋งให้เบิ่งน้องนำเด้อนะคะแล้วก็เพิ่นก็ว่า มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกนะคะที่อุ๋งอิ๋งกับพี่หมอนอิงสิมาพ้อกันบ่แม่นเรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนนะคะเขาเอิ้นว่ามีบุญสัมพันธ์กันมาแต่ศาสตร์ก่อนมาแต่ภพที่แล้วพะนะพี่น้องแล้วก็สำหรับนี่ล่ะนะคะเพิ่นก็ว่า เสี่ยนนท์กับบอสโจนะคะก็เคยมีบุญสัมพันธ์กันมาก่อนศาสตร์นี้จังได้มาเป็นเสี่ยวกันเหมือนหมอนอิงกับอุ๋งอิงเพชรบันแพงเพิ่นก็ว่าทั้งคู่มีบุญสัมพันธ์กันมาก่อนศาสตร์นี้ก็เลยนี่ละได้มาดูแลกันนะคะแล้วก็บ่เท่านั้นพี่น้องสำหรับ ทางด้านหลวงตานุกะยังได้ให้โอวาทอุ๋งอิงอีกนะคะว่า
คนธรรมดา บ่ได้มาปานนี้เด้แปลว่าคนพิเศษเขาส่งเฮาลงมา ถือว่าคนพิเศษเนาะ เออบ่ได้เป็นคนธรรมดาเวลากับรักษาเอา
สำหรับอุ๋งอิงนะคะ ไม่ใช่ใครจะดังได้นะคะแล้วก็บอกอีกว่าน้องนี่บ่แม่นคนธรรมดาแท้ๆละคันหาคนธรรมดาสิดังได้ขนาดนี้บ่พะนะพี่น้องอุ๋งอิงนี่พุ่นละทางเทวดาเพิ่นส่งลงมาให้เป็นแบบนี้น้องถือว่าเป็นคนพิเศษพะนะพี่น้องนะคะนี่คือทางด้านหลวงตานุได้บอกกับน้องอุ๋งอิงไว้แบบนี้นะคะเชื่อว่าหลายคนก็คือสีผ้ากันขนหัวลุกเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็นี่ล่ะเพิ่นก็ว่าสำหรับแม่น้อยนะคะก็ให้พาอุ๋งอิงนี่ล่ะไปเข้าวัดทำบุญบ่อยๆนะคะทางเทิงฟ้าเพิ่นส่งให้อุ๋งอิงมาเฮ็ดในสายแบบนี้พะนะพี่น้องนะคะนี่คือโอวาทของทางด้านหลวงตานุนะคะขนลุกตั้งแต่บ่องที่บอกว่า น้องไม่ใช่คนธรรมดาแท้ๆละนะคะคันห้าคนธรรมดาสิบ่ดังคักขนาดนี้นะคะน้องต้องแบบคือจังก่อนหน้านี้สำหรับอุ๋งอิ๋งนะคะน้องกะพ้อกับเรื่องราวพ้อความลำบากมาหลายนะคะ หลังจากที่ได้มาพ้อกับบอสโจยมนินทร์พี่น้องนะคะแล้วก็มาเป็นพ่อลูกกันพ่อลูกคู่บุญได้มาอยู่นำกัน ไม่น่าเชื่อนะคะว่าสำหรับทุกอย่างสิเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้บ่ว่าสิเป็นในเรื่องขององค์กรสาวน้อยพี่น้องจะเริ่มขึ้นหลายสำหรับอุ๋งอิ๋งตอนนี้ก็มี เอฟ ซี แฟนคลับ มาฮักน้องหลาย กลายเป็นคนดังชั่วพริบตาเลยวันเถาะนะคะขนาดอยู่ในวงการยังบ่ทันได้พอสองปี แต่ว่ากะฮอตกะปังคักขนาดนี้แล้วนะคะแม่นคือจังคำของหลวงตานุได้ว่าอีหลีนะคะที่เพิ่นบอกว่าอุ๋งอิ๋งไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอนนะคะคันห้าน้องเป็นคนธรรมดาน้องคือสิบ่ดังคักขนาดนี้พะนะพี่น้องเป็นจังใดสำหรับคำคำนี้ของหลวงตานุนะคะไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะสำหรับคำแบบนี้เพิ่นก็ว่าพุ่นละเทิงฟ้าทรงอุ๋งอิ๋งให้มาเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ทุกอย่างเวลาทุกอย่างเวลาจะเป็นตัวจัดสรรนะคะนี่ล่ะพี่น้องอย่างอุ๋งอิ๋ง เวลาเป็นตัวจัดสรรนะคะว่าให้มาพ้อกับบอสโจยมนินทร์แล้วก็พากันสร้างพากันสมนะคะเป็นจังใดสำหรับวงสาวน้อยในตอนนี้พี่น้องจะเริ่มขึ้นหลายบักคักนะคะแล้วก็สำหรับอุ๋งอิ๋งน้องได้เข้ามาอยู่ในวงสาวน้อย แล้วทำให้ศิลปิน หรือว่าใครก็ตามที่ได้อยู่ใกล้น้อง ได้มีรายได้เข้ามานะคะ คือว่าเหมือนน้องช่วยเหลือทุกคนให้มีรายได้วันเถาะนะคะนั่นล่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นสิ่งอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะลาพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ